สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงจับตาพระราหูที่จะทำการยกย้ายราศีว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับดวงชะตาของชาวราศีเมษกันบ้างค่ะ โดยในวันที่ 5 พฤษภาคมของปี 2568 นี้ เราอ้างอิงตามปฏิทินสุริยญาตของไทยนะคะ พระราหูนั้นก็จะโคจรยกย้ายราศีจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมในเวลา 9:44 น.แล้วก็จะอยู่ไปแบบยาวๆโดยประมาณ 1 ปีครึ่งเลยนะคะ โดยจะอยู่ไปจนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายนของปี 2569 เลยค่ะ สำหรับพระราหูนั้นนะคะ เราจัดว่าอยู่ในกลุ่มของดาวบาปประเคราะห์นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นเทพแห่งการเปลี่ยนแปลงอีกด้วย โดยมีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่า มัวเมาทายราหู พระราหูนั้นถือว่าเป็นตัวแทนของโมหะจริต เป็นเจ้าแห่งความลุ่มหลงมัวเมา หูเบา บ้ายอ หลงง่าย เชื่อง่าย กล้าได้กล้าเสีย มุทะลุดุดัน บ้าอำนาจ และยังชอบอบายมุขทุกชนิดอีกด้วยค่ะ ส่วนทางด้านดีนะคะ พระราหูนั้นก็ถือว่าจะมีความรู้เป็นพิเศษกว่าคนอื่น ฉลาดทันคน ช่างสังเกต ปรับตัวเก่ง ไอเดียดี มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดี มีมนุษยสัมพันธ์ เข้ากับผู้อื่นได้ง่าย อีกทั้งยังมีความกตัญญูรู้บุญคุณคนอีกด้วยค่ะ และเมื่อพระราหูเดินโคจรถึงดวงชะตานะคะ ก็มักจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แล้วก็มีแนวโน้มที่จะให้โทษมากกว่าให้คุณนะคะ และเมื่อถึงคราวที่พระราหูจะให้คุณ ก็จะให้คุณอย่างเต็มที่เช่นกันค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนะคะ ก็เน้นทายดวงกันที่ลัคนาราศีเกิดค่ะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ สำหรับชาวราศีเมษนั้นนะคะ เราถือว่าในช่วงเวลาประมาณ 1 ปีครึ่งโดยประมาณที่ผ่านมา ถือว่าพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภหรือว่าดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ ก็หมายถึงความสมหวัง ความมีโชคมีลาภ ความสำเร็จ ผลประโยชน์ รายได้ ผลกำไร สิ่งที่งอกเงย ดอกเบี้ย ความอุดมสมบูรณ์ การแข่งขัน การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หมายถึงชัยชนะ ความจริงใจ อีกทั้งยังหมายถึงเพื่อนแท้อีกด้วยค่ะ โดยในช่วงที่ผ่านมานะคะ พระราหูนั้นก็เดินโคจรอยู่ในเรือนวินาศของชาวราศีเมษค่ะ ซึ่งเรือนวินาศนั้นนะคะ ก็จะหมายถึงความเสียหาย ความสูญสิ้น แล้วก็เรือนวินาศนั้นยังถือว่าเป็นเรือนที่ 12 ของดวงชะตาอีกด้วยนะคะ ซึ่งครูโหรท่านก็กล่าวเอาไว้ว่า ราหู2 4ซ้ำแทรกซ้อน 12 นั่นก็หมายถึงว่าหากพระราหูเดินโคจรมาเป็น 2 เป็น 4 และเป็น 12 กับดวงชะตานะคะ ถือว่าในช่วงนั้นๆเนี่ยจะเข้าเกณฑ์เป็นธุระทุราค่ะ หรือเราเรียกว่าเป็นพินทุบาทอ่อนๆนั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะเบียดเบียนดวงชะตานะคะ จึงส่งผลให้ในช่วงโดยประมาณ 1 ปีครึ่งที่ผ่านมา ชาวราศีเมษโดยส่วนใหญ่ก็มักจะมีเรื่องทุกข์ๆยากๆ หรือว่าเกิดอุปสรรคต่างๆ นานาอยู่เนืองๆค่ะ รวมไปจนถึงกิจกรรมการงานหรือว่าธุรกิจการค้าและการลงทุนต่างๆที่ท่านปรารถนานะคะ ก็มักจะมีเหตุสะดุดติดขัดค่ะ บางท่านที่ทำธุรกิจการค้าก็ต้องปิดกิจการไปก็มี บางท่านก็ต้องเปลี่ยนงานย้ายงาน บางท่านถูกเลื่อยขาเก้าอี้ บางท่านเนี่ยบริษัทที่ทำอยู่ก็มีภาวะความสั่นคลอนนะคะ ทำให้ต้องคอยกังวลใจว่าตัวเองเนี่ยจะได้ไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ค่ะ บางท่านก็มีศัตรูที่คอยสร้างความปั่นป่วนให้นะคะ และบางท่านเนี่ยก็ถูกคนที่ไว้ใจแทงข้างหลังเป็นต้นค่ะ สำหรับชาวราศีเมษบางท่านนะคะ เมื่อได้ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าในช่วงที่ผ่านมาชีวิตของท่านก็ดีมาโดยตลอดนี่นาไม่ได้มีความรู้สึกอึดอัดกดดันอะไรเลย ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันค่ะ ว่าในพื้นดวงกำเนิดของท่านอาจจะมีดาวตั้งรับที่ดีกับพระราหู หรือมีพระราหูเดินจรเป็นกาลกินีตามหลักทักษา ก็อาจจะส่งผลให้ในช่วงที่ผ่านมาท่านดวงดีกว่าชาวราศีเมษท่านอื่นๆนั่นเองค่ะ และตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคมของปี 2568 นี้เป็นต้นไปนะคะ โดยประมาณ 1 ปีครึ่งค่ะ พระราหูนั้นจะเดินโคจรยกย้ายเข้าเรือนลาภะนะคะ ซึ่งเรือนลาภะนั้นก็หมายถึงโชคลาภ หมายถึงความสมหวัง ความสำเร็จ ผลประโยชน์ รายได้ ผลกำไร สิ่งที่งอกเงย หมายถึงดอกเบี้ย ความอุดมสมบูรณ์ การแข่งขัน การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หมายถึงชัยชนะ รวมไปจนถึงความจริงใจ เพื่อนแท้ และยังหมายถึงคู่แท้อีกด้วยค่ะ โดยพระราหูที่เดินโคจรยกย้ายราศีเข้าราศีกุมในครั้งนี้นะคะ ยังได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอีกด้วยค่ะ ซึ่งตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ ไม่ใช่ว่าจะได้กันมาง่ายๆค่ะ เพราะว่าพระราหูนั้นต้องใช้เวลาในการเดินโคจรรอบจักรราศีถึง 18 ปีเลยนะคะ จึงจะเดินโคจรมาอยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดีแบบนี้ได้ เรียกว่านานๆทีค่ะ ซึ่งตำแหน่งเกษตราธิบดีนี้นะคะ ก็จะหมายถึงความมั่นคงถาวร ความแข็งแรง ความสมบูรณ์ ตามคำของท่านอาจารย์มหาบรรเทาจันทสรซึ่งท่านเป็นบรมครูโหรนะคะ ท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า ดาวเกษตรจะเผด็จออกซึ่งพื้นฐาน ว่าเรือนนั้นแน่นหนาไม่พาหมอง จากบทกลอนนะคะ ก็เป็นตัวตอกย้ำค่ะ ว่าเรือนเกษตรหรือว่าเกษตราธิบดีนี้นะคะ ก็หมายถึงความมั่นคงแน่นหนานั่นเองค่ะ ดังนั้นจึงมีแนวโน้มว่าชาวราศีเมษก็จะรุ่งโรจน์มีความเจริญก้าวหน้า บริบูรณ์พรั่งพร้อม มีความเป็นปึกแผ่นมากขึ้น สามารถสร้างตัวสร้างตน จากที่ไม่มีให้กลายเป็นมี และท่านที่มีอยู่แล้วนะคะ ก็จะยิ่งเสริมให้มีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ โดยเรือนลาภะนั้นนะคะ เราถือว่าเป็นเรือนที่ 11 ของดวงชะตาค่ะ อันเป็นตำแหน่งให้คุณของพระราหูนะคะ หากท่านไม่มีดาวตั้งรับที่ขัดแย้งกับพระราหูในพื้นดวงกำเนิด ก็การันตีได้เลยค่ะ ว่าพระราหูนั้นจะ support ดวงชะตานะคะ ให้ชาวราศีเมษนั้นฟื้นตัว ดวงเฮงดวงปัง และมีโอกาสรวยแน่นๆ ขึ้นแท่นเศรษฐีใหม่ได้เลยค่ะ ดังคำประพันธ์ของท่านหลวงวิสารดรุณกรนะคะ ท่านก็ได้ประพันธ์เป็นบทกลอนเอาไว้ว่า ราหูเป็น 11 ชอบยาตรา มีชัยยาลาภสมบูรณ์ ก็ยิ่งเป็นค้อนตอกตะปูความสำเร็จให้กับชาวราศีเมษได้ค่ะ ว่าท่านจะดวงดีกันในช่วงจังหวะที่พระราหูเดินโคจรอยู่ในเรือนโชคลาภของท่าน ไปโดยประมาณ 1 ปีครึ่งเลยนะคะ เรียกว่าถึงรอบจังหวะที่ดวงชะตาของท่านก็จะเติบโต ก็ขอให้ชาวราศีเมษนั้นมีความหวังมีกำลังใจ แล้วก็ลุยให้เต็มที่เลยค่ะ เพราะถือเป็นช่วงเวลาที่งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขให้กับท่านอย่างแท้จริงเลยค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการเริ่มต้นธุรกิจใหม่นะคะ ท่านก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ ที่ทำธุรกิจการค้า ก็ถือว่าเป็นช่วงที่จะเติบโตก้าวหน้า หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ ที่ทำงานประจำนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าจะเติบโตก้าวหน้า เรียกว่ามีโอกาสได้รับการโปรโมท เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อีกทั้งยังมีแนวโน้มว่าท่านจะได้รับการสนับสนุนแล้วก็อุปถัมภ์ค้ำชู จากพรรคพวกเพื่อนฝูง หรือว่าจากผู้หลักผู้ใหญ่ รวมไปจนถึงท่านอาจจะได้รับการยอมรับในแวดวงการทำงานเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งยังมีชื่อเสียงโด่งดัง และเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยค่ะ สำหรับท่านที่กิจกรรมการงานของท่านต้องมีการเดินทางบ่อยๆนะคะ ท่านก็จะสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะสำหรับท่านที่ปรารถนาจะไปศึกษาต่อ หรือว่าไปทำงานต่างประเทศนะคะ ก็มีความสำเร็จเป็นอย่างดีอีกเช่นกันค่ะ ท่านที่ตกงานคอยงาน ท่านก็มีโอกาสที่จะได้งานสมใจปรารถนานะคะ อีกทั้งผู้ที่เคยเป็นศัตรูกับท่าน ก็มีแนวโน้มว่าจะกลับกลายมาเป็นมิตรค่ะ ท่านที่เคยเจ็บป่วย สุขภาพพลานามัยก็มีแนวโน้มว่าจะสมบูรณ์แข็งแรงขึ้น ผู้ใหญ่ที่เคยหมางเมินห่างหายไปจากชีวิตของท่าน ก็มีแนวโน้มว่าจะฟื้นคืนกับความสัมพันธ์นะคะ หรือบางทีท่านก็อาจจะได้ผู้ใหญ่รายใหม่เข้ามาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูก็เป็นไปได้ค่ะ หรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะได้พบเจอมิตรภาพที่จริงใจ แถมคนโสดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเจอคู่แท้อีกด้วยค่ะ โดยเฉพาะท่านที่มีดาวเสาร์ตั้งรับอยู่ในเรือนราศีกุมนะคะ เมื่อพระราหูเดินโคจรมาทับ ถือว่าเข้าเกณฑ์โชคใหญ่ค่ะ ซึ่งครูโหรท่านเรียกว่าเป็นเกณฑ์โชคเทวฤทธิ์นะคะ หรือเราเรียกว่าเป็นโชคจากเทวดานั่นเองค่ะ จึงมีแนวโน้มว่าจะส่งผลให้ท่านได้โชคลาภทรัพย์สินเงินทองดีเลยค่ะ จะลงทุนอะไรก็ได้กำไรงามนะคะ เสี่ยงโชคก็มือขึ้น และบางท่านเนี่ยอาจจะได้โบนัสพิเศษ หรือว่าได้ค่าคอมมิชชั่นก้อนโต บางท่านอาจจะได้มรดก หรือว่าได้โชคจากการให้โดยเสน่หานะคะ และบางท่านเนี่ยอาจจะได้โชคจากการเสี่ยง เช่นถูกหวยหรือว่าถูกลอตเตอรี่เป็นต้นค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนะคะ ถือว่าเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมค่ะ หากท่านมีดาวตั้งรับที่ขัดแย้งกับพระราหูในเรือนราศีกุมนะคะ หรือว่ามีดาวตั้งรับที่ขัดแย้งกับพระราหูอยู่ในเรือนราศีสิงห์ หรือว่าพระราหูเดินจรมาเป็นกาลกินีตามหลักทักษาจรปีในปีนี้ ก็อาจเป็นไปได้ค่ะว่าพระราหูนั้นอาจจะให้คุณกับดวงชะตาของท่านได้ไม่เต็มที่นะคะ และถ้าหากดวงชะตาของท่านมีดาวตั้งรับดีกับพระราหู รวมถึงพระราหูนั้นเดินโคจรมาเป็นเดช เป็นสี หรือว่าเป็นมนตรีตามหลักทักษาในปีนี้ ท่านก็จะได้รับโอกาสแล้วก็ได้รับโชคลาภจากพระราหูอย่างเต็มที่เลยละค่ะ และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดนะคะว่าพระราหูนั้นเดินโคจรมาให้คุณกับโชคชะตาของท่านอย่างเต็มที่หรือไม่ ท่านก็อาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาจากโหรส่วนตัวของท่านค่ะ หรือว่าจะติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันนะคะ สำหรับในช่วงท้ายค่ะ อาจารย์กบก็จะขอแนะนำในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตาเอาไว้สักนิดนึงนะคะ หลวงปู่ล่าท่านเคยกล่าวเอาไว้ค่ะว่า บุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นก็หมายถึงบุญที่เราทำนะคะ จะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยคุ้มครองดวงชะตาของเราค่ะ ในยามใดที่เราดวงตก บุญก็จะเป็นตัวอุ้มชูดวงชะตาของเรา ไม่ให้ตกแรงจนเกินไปค่ะ และในยามที่เราดวงดีนะคะ บุญก็จะเป็นตัวอุ้มชูดวงชะตาของเรา ให้ดวงของเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเอง ซึ่งการทำบุญนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ การให้ทาน การรักษาศีล หรือว่าการเจริญภาวนา ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้นเลยล่ะค่ะ โดยอาจารย์กบก็จะขอแนะนำเพิ่มเติมในส่วนของความเชื่อนะคะว่าในวันที่ 5 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะ หากสถานที่ใดเขาจัดพิธีรับส่งเทวดาพระราหู ยกย้ายราศีนะคะ ท่านก็สามารถเข้าร่วมพิธีเพื่อเสริมสิริมงคลกับตนเองได้เลยค่ะ หรือจะใช้อีกวิธีหนึ่งก็ได้นะคะ ซึ่งก็เป็นวิธีที่นิยมทำกันมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยค่ะ นั่นก็คือการทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์จำนวน 12 รูปนะคะ ซึ่งจำนวน 12 รูปนั้นก็ถือว่าเป็นกำลังของพระราหูนั่นเองค่ะ แล้วก็ตั้งจิตอุทิศบุญให้กับเทวดาพระราหูนะคะ เพื่อเป็นบุญญาฤทธิ์ปกป้องคุ้มครองดวงชะตา ให้ชีวิตของท่านมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขนั่นเองค่ะ และอีกความเชื่อหนึ่งนะคะ พระราหูนั้นเราถือว่าเป็นจุดคราด หรือว่าเป็นจุดเงามืดเงามัวค่ะสำหรับการทำบุญเสริมดวงชะตาที่เกี่ยวเนื่องกับพระราหูนะคะ จึงนิยมทำบุญที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่างนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การเติมน้ำมันตะเกียง การถวายค่าไฟฟ้า ถวายหลอดไฟ ถวายเทียนพรรษา หรือว่าจุดประทีปโคมไฟถวายเป็นพุทธบูชา แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานให้เคราะห์ร้ายภัยเวรต่างๆ อย่ามากล้ำกลาย แล้วก็ขอให้พบเจอแต่คนดีๆ โอกาสดีๆ และจะหยิบจับทำอะไรเนี่ยก็ให้สำเร็จได้โดยง่ายค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีเมษทุกท่านโชคดีมีความสุข ท่านคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังความปรารถนา ให้ท่านได้ตั้งตัวแล้วก็รวยแน่นๆขึ้นแท่นเศรษฐีใหม่กันในปีนี้เลยนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านก็สามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินรับจองคิวให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ